เอ้าพ่อหนุ่มให้ตังค์เยอะแค่ไหนกันเชียว Go Subscription นะครับ รับสั่งอาหารไหม รับครับ แต่ว่าก็จะเล่นเฉพาะจังหวะที่มันมานะ โล อันนี้ยิ้มนะ อันนี้ยิ้มอันนี้ค่อนข้างยิ้มนะครับเท่าที่ดู จริงๆ เราไม่ต้อง P level ก็ได้เนาะ เพราะว่าเรามี Y กับ Draven เราต้องการแค่ เลอบังไม่ก็กาเลโอ แต่มันก็ต้องเข้ากฎเหล็กอยู่แล้วป่ะคนดู ผมว่ากฎเหล็กไงก็คือกฎเหล็กว่ะมันต้อง P อยู่แล้วแหละ เพราะถ้า P level ได้กาเลโอบวกเลอบังมันโหดกว่าได้เลอบังตัวเดียว อันนี้ได้ชัยวาน่าคุณสมบัติอีกแล้ว ผมไม่ค่อยหยิบพวกคุณสมบัติเลย นาเฟลีได้นิดาลีกลางที่สุดอะเคลียร์ไม้เล่นยาก เอาสกูไม่กล้าโลอันกลางเลย แล้วโลอันกลางไปใช่ไหมได้แย่ผมว่าต้องหยิบซ้ายอย่างเดียว เพราะว่าซ้ายบังคับเล่นอนิมาได้ EXP
NaKaMa 2025。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop โอเค เราได้สิ่งที่ค่อนข้างแจมจะแดมจะแดมจะแดมนะครับ ค่อนข้างจะแดมนะครับตรงนี้ อุ๊ย อ๋อแต่มันเป็น Cypher ชนะนี่หว่าเป็น Cypher ชนะ2 3 4 5 6 7โอเคถือว่าไม่ทับลายกัน ถือว่าไม่ทับลายกัน เขาเป็น Cypher ชนะไม่ต้องกลัว เราเคยพิสูจน์มาให้ดูแล้วนะครับว่า Cypher ชนะกับ Cypher แพ้อะไรมันเด็ดสระตีมากกว่ากัน ผมทำการ P level แบบนี้เลยนะครับ ผมแบบนี้เลยนะครับ เราลุ้นๆไปเลยนะครับ 2% จบๆ มาก็มาไม่มาก็เกมจบเช่นเดียวกัน ไม่มาครับเทคนะครับไอ้นี่ลง 3 ตัวเราต้องขายเกมนะเนี่ย เพราะมันเป็น B ไลแบ็กอะมันทำอะไรไม่ได้ ลง 3 ตัวนะ Cypher เขาชนะด้วยนะรอบเมื่อกี้นี้เพราะเขาเริ่มต้นด้วยจอบเกาะผมกลัวบอร์ดเนี้ยบอร์ดเดียวเลย บอร์ด B ไลแบ็กอะเรามาเจอ Cypher ชนะ เอ๊ะ แปลกๆปะผมว่าแปลกนะอันนี้แปลกๆนะ แค่อันนี้แปลกๆไอสัตว์เท่ากับว่าหยิบ Cypher ชนะมา2คนก็คือคนนี้ที่ยังไม่ได้เปิด Cypher เดเว่น2ดาวเวล4อะนะ what อะไรคือเดเว่น2ดาวเลเวล4ผมกลัวโอเคเรารอดบีไลแบ็กไปแล้วผมกลัวบีไลแบ็กเว้ยมีคนทับลายกันครับจานไม่เป็นไรเราเอมเมอรัลเราเพิ่งขึ้นเอมเมอรัล4มา เอาไปล่วงอยู่แล้วดาบร่วมผมต้องไปหยิบกาลิโอใช่ไหมเราขาดกาลิโอเชื่อ Cypher เยอะจังวะคนอื่นมันเป็น Cypher ชนะผมเลยเฉยๆอ่ะมันจะยากตรงไปแย่งเซตนินจากันนี่แหละ default set ผมกำลังบอกผมกำลังนึกว่าผมหรือผมไปฉีกเล่นพวก meta ซามิล่าไปเลยซามิล่าเอนนี่มันก็ฉีกไปแบรนด์อะไรเงี้ยคือ Cypher ชนะยังไงมันก็ใช้เซตนินจาอยู่แล้วเราใช้แค่2ดาวไงแต่พวกเขาคือใช้อยู่แล้วอะ ผมว่าผมเลี้ยวไปไอ้นี่ได้เลยเราได้ซาย่าไวเดี๋ยวเลี้ยวไปซาย่าเดี๋ยวรอดู4 บาทเยอะๆว่าเราจะเลี้ยวไปอะไรว่าถ้าไม่เลี้ยวมันก็ยังคงเป็นเซตอยู่อะโอ้บอร์ดนี้มัน weak อะผมกลัวบอร์ดเนี้ย โอเคไม่เจอผมกลัวบอร์ดเนี้ยบอร์ดนี้มัน weak อะเขาใส่ item แล้ว FC ผมยังอยู่โกอยู่เลยไอ้โกก็ได้รางวัลแล้วไอ้ได้ของแล้วสบายๆปะไม่ซีเรียสก็ได้รางวัลแล้วเซิร์ฟซีผมยังเล่นแค่ rank Gold เลยแล้วก็ไม่เล่นแล้วเกลียดเล่นนั่งไต่เวียดนามแทนเนี่ยขนาดเขาชนะทุกรอบอะเขายังแต้มไม่ทัน Cypher แพ้เลย แต้ม72ชนะทุกรอบเลือด100คนนี้น่าจะเพิ่งเปิดคนนี้เปิดช้านะที่เดเวน2ดาวโอ้เดี๋ยวรอบนี้อยากน่าขายซาย่าเอาตังค์มากเลยหรือแม่ก็ขาย ลาดแล้วลงซาย่าผมขายลาดแล้วลงซาย่าเดี๋ยว ยืนหน้าเดี๋ยวผมกลัว Be Right Back อ่ะแม่งเจอสักที <laughs> คือผมกลัวบอร์ดนี้บอร์ดเดียวเลยเว้ยบอร์ด Be Right Back อะเจอแล้วเราเจอแล้วเฮ้ยซาย่าเราตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซาย่ายืนหน้านะโอเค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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ save ละ save ละ save ละ save แล้วเราค่อนข้าง safe อันนี้ไม่ให้ตีเร็วเท่าไหร่นะ ตีเร็ว 25% เฮ้ยอะไรอ่ะเนี่ยผมเพิ่งเคยได้คืออะไรคืออะไรคืออะไรเดี๋ยวนะเดี๋ยวอ่านแป๊บนึงไอ้ที่ TF ให้ตังค์มา2 บาทพ่อมึงใช้กับแชมเปี้ยนเพื่อถอดไอเทมทั้งหมดบนตัวของพวกเขาและแยกมันให้กลายเป็นชิ้นส่วนไอเทมอ๋อ Salvager ไอคอนมันน่ารักดีเว้ยเป็นเหมือนแบบหักไอเทมทุกอย่างเป้งออกไปก็คือสมมติว่าเราผสมซันไฟเรา ตีออกมันก็จะกลายเป็น2ชิ้นเดี๋ยวเราน่าจะแพ้หมดนะเดี๋ยวเราน่าจะแพ้หมดซาย่าเรามีนะเนาะผมมีเดดเบดซาย่าซันไฟเนี่ยใส่ได้เลย แต่มันไม่ทุบแท็กเป็นตะหลิวนะผมลองแล้วมันน่าจะทุบไม่ได้อยู่แล้วปะมันไม่ควรอยู่แล้วมันก็หลักการเดียวกับ augment ที่ชื่อ Salvager ที่มันไม่สามารถทุบพวกแปลงสายได้เชื่อพิทเมกับอันนี้เหรอ แปลลายดีสุดอะ วัดดวง แท็กไลค์โลทีเดียวเซตนินจา เฮ้ยผมว่าเราเล่นได้แล้วตอนนี้ ไม่ใช่เซตนินจานะครับ มันมาละมันมาละคู่หูมาละเดี๋ยวเราจะเบี้ยวไปอาเฟซายานะครับผมจะเบี้ยวไปอาเฟซายาข้างดูดีนะตรงนี้ ใส่ซันไฟไปก่อน อันนี้ใส่เอา attack speed นิดหน่อยแล้วเราอันนี้รอกุนซูเลยถ้างั้น เพราะผมได้อาเฟแล้วจริงๆกันเบสเอาไม่ต้องมีกุนซูก่อนอาเฟไม่มีกุนซูไม่เก่งผมเจอแต่ที่เพิ่มเลือดกับขนาดตัวอย่างเดียวอยากเจอตัวอื่นบ้างเพิ่มเลือดมันเลือดเท่ามันเพิ่มเท่าไหร่อ่ะผมไม่เคยเจอเพิ่มเลือดเลยผมเจอแต่เพิ่ม attack speed กับตัวละครเล็กลง เพิ่มเลือด350ก็เหมือนใส่ Giant Belt 2อันเนาะ J4 น่าลงแทนนี้เนาะเพราะว่าจะได้ใช้ต้นไม้รอบหน้าเราจะเป็นต้นไม้แล้วเราจะได้กดปั๊มต้นไม้ไปก่อนช่วงต้นเกมเฮ้ยมึงหมุนมาเป็นธนูดิไอสัตว์ game plan ผมคืออะไรนะไอ้ marksman 4แวน4ใช่ไหมไอ้นี่อาจจะต้องเดดเบดไปเลยนะเดดเบดกุนซูผมใส่ไปเลยแล้วกัน อยากตัดตัวละครอะอาเฟเก่งไปปะเนี่ยไม่ปะเฮ้ย อาเฟโอ้อะ <laughs> เสียวชิบหาย มีเซตยังหยิบเซตอยู่นะไม่มีเซตมีตะหลิวเอ้ยมีอาเฟว่ะผมว่าหยิบอาเฟคุ้มสุดตะหลิวเราไม่เอาอยู่แล้วเราไปเล่นอาเฟ เพราะไม่มีเซตให้ผมหยิบอะแถมอันนี้เป็นหมัดเราก็ใส่เป็นคริได้คุณซูคีเดดเบดเกือบดิฟครับเมื่อกี้ มันได้ตีเร็วจากไอเดียเด้แบนชีเวลหน่อยหนึ่งเฟแรงจัด แอนนี่ ปั๊มต้นไม้นะครับได้กุนซูแล้วอะขออนุญาตผสมไว้ก่อนไม่ใส่ปะเราไม่ควรใส่เนาะเช็คมีอาเฟแล้วเล่น Golden Ox ผมมีอาเฟ2ตัวคุณจะเล่น Golden Ox ชนกับผมปะล่ะก็มาดิไอ้นี่ Cypher 5แล้วมีเซตนินจา Cypher คนหนึ่งเขาแต้มเท่าไหร่มั่ง187 100แต้มเรา300แต้มเราทะลุอยู่คนเดียวอ่ะผมมาเจอ Cypher ชนะใส่แล้วกับชนะทันทีเลยนะครับ <laughs> ใช่ผมว่าถ้าใส่กุนซูแรงเลยเพราะเรามีตีเร็วจากแบนชีแล้วโอ้แต่เจ็บว่าน่าจะต้องรับ37นะครับแต้มค่อนข้างสูงอยู่นะเป็นแต้มที่ผมเล่นได้นะแต้มที่ผมเล่นได้เสมอ37เรารับแล้วเรารำไปอเฟ มัน370แล้วอะแต้มสูงอะ ใช้ต้นไม้นะครับก็รอบหน้าใช้ต้นไม้อีกทีแล้วเราก็จะเลเวล7 7แล้วเราก็รับแล้วเราก็8ลำไปเลยผมว่ายังไงมันก็แพ้อยู่แล้ววะ อันนี้เหลือคิหรือไม่ก็กุนซูอีกอันเราเปลี่ยนเป็นรุ่นพี่อาเฟ เราได้เท่าไหร่ได้แค่410ป่ะ450ไม่น่าถึงนะ ตัดตัวละครได้เยอะอยู่ เฮ้ยเชี่ยขาดหนึ่งอะนะ ไอ้เหี้ย449 449คือเราได้รางวัล410โอ้โหน้องแม่งขาดแค่หนึ่งอะเชี่ยนี่เสียดายมากอะเสียดายมาก ต้องรับแล้วอะฟิตโบนตีทิ้งได้ถ้าไม่ใช้ จริงฟิตโบนเราเล่นได้ใช่ปะ แป๊บนึงนะครับขายลง ซายาฟิตโบนอ่ะแล้วเดี๋ยวผมไปขึ้นเลเวล เดี๋ยวขึ้นเลเวล8แล้วลำเลยนะครับสมาธิแป๊บไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ได้ตะหลิวได้ธนู ตะหลิว Golden Ox อะไรนะใจเอ็นเบลป่ะ โซนิล่า เฉย ผมไม่เจออาเฟตัวเดียวอะ ผมลงเซจูนี่ซ้ำใช่ไหม ใส่ไม่ทัน โอเคเราชนะเราชนะเราชนะ4 J4 5ลุกไม่เอา
Topple their forces.
I'm here. Die or something.
ทำไมผมต้องเป็นคนที่ไม่ฮิตอเฟริออสอะ เพราะอะไรอะ ไอ้เหี้ยมันเพราะอะไรกันนะ
No one underestimate Nico.
No power in this world can stop me.
อ๋อผมยังไม่ได้ขายไอ้หมอนี่เลยนี่หว่า ไอ้เอ็กโคเนี่ย
Time to start some trouble.
ไม่ใช่เอ็กโคดิเดเว่นโอเคได้เฟส2ละ สายาขาด1นะครับ ไม่เจอลีโอน่า มาเจอเวน3ดาว โอ้ยเชี่ยมันเลยมันจะเลิกเล่นไว้เชี่ยเซิร์ฟเชี่ยในสัตว์ฉุนตัวละครนี้ชิบหายเลยวะตัวละครควายเนี่ย
Support for the cause.
สายา2 3ผมไม่มีเกฟกับวัวอเกนอะ เกฟกับวัว นี่คู่นี่
I must not fall.
แอนนี่2เกฟมา สายาของเต็มยังปะ โอเค เฮ้ย เหลือเลียวหน้า2อ่ะ เอ๊ะจาวันโฟ2ยังวะ เออผมเหลือเอ็กโคยังไม่ได้เอาออกไม่รู้จะเอาอะไรลงอ่ะก็ยูมิอีกตัวถ้าจะดีสุดของไอ้พวกนี้เต็มหมดแล้วอ่ะอีเวโก้ตอนนี้ damage 2ดาวหมดแล้ว RJ4 2แล้วเหลือเอ็กโคหรือเอาเอ็กโคออกดีสุดคือยูมิแต่ผมว่าเราลงแท้งดีกว่าไม่งั้นเราไม่มีแท้งใครยกหน้าเป็นคุณแอมบีแบ็ก29 เดือนผมครับไปลืมเดือน20เดือน20เดือน30 30 32นะครับ เนี่ยยูมิมาแล้ว หยุดโลไม่ได้ปะจนกว่า
I love a challenge.
ไอ้นี่จะ2อะ เลียวหน้า เดี๋ยวเลยตีกระจาย ไป กูแพ้เวก้าเลยนะ หมีเออสวย ผมโลเอาต้นไม้นะ28โอ้ เขียวๆในช่องคืออะไรเอาไว้ถอด item ครับ เนี่ยใส่ไปก็เด้งออกมาเป็นหมัด2อันจริงๆไอ้นี่เราต้องไปให้เวโก้ปะในวอล มันมาเจอ Cypher Cypher ยังไม่รับนะครับแต่เดเวน3ดาวไปแล้ว เดเวนมีทั้งกุนซูมีทั้งโชจินเลยเหรอวะ ผมว่าไนวอลให้ไออาเฟกับซายาเนี่ยแหละดีละ เดี๋ยวแม่งชอบโดน damage อะไรมันก็ตายเอาดูดเลือดจากไนวอลหน่อยหนึ่ง 15% แต่วันนี้วัวทอง ใช่วัวทองเหรอคุณดูด้านข้างดีๆดูดีๆ ผมเฟกขนาดไหนผมเล่นวัวทองล้วนผมจะมีสิ่งนี้ได้ไงเนี่ยวิ่งอยู่เลข449เนี่ยดูดีๆขอให้คนดูดีๆนะครับเล่นคอมรวยสู่คอมรวยครับ <laughs> Admin Cypher วัวทอง เรารวยสู่รวยอีกทีหนึ่ง อะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงเพิ่มเลือดมาละ นี่แค่รอบนี้ได้ทุกอย่างที่เป็นไอ้นี่เลยเหรอวะ มีให้ตังค์ขอบคุณครับ ขึ้นเวลได้แล้วเนาะ เวลได้แล้ว หลิวหน้าอีกตัว
I must not fall.
ไป item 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 โอ้ย โดนกูนะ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  ซันไฟตีทิ้งไปเลย โอ้โห โดนนะโดนนะ เท่าที่ดูตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าโดนนะครับพี่ผมอยากได้วัวมาแทนไอ้เชี่ยเกฟมากเลย ไอ้นี่สองหน่อยเด โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคก็ตึงอยู่ก็ตึงอยู่เฮ้ยวัวมาแล้ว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  เดี๋ยววัวแทนเกฟวัวแทนเกฟวัวแทนเกฟแล้วหาบุยเซอร์แทนบัมโอ้ไป มาแก้วเทมมาแก้วเทมมาแก้วน้อง แซบแซบผมบอกเลยแซบแซบแซบนะตรงนี้แซบนะ ก็ เงี้ยขายนี้ คุ้มกว่า เราก็ต้องเก็บตังค์เนาะ36เราต้องเก็บตังค์ไว้เพิ่มแอมละ18 บาท18 บาทรอบหน้าผมอยากตีทิ้งอีกอะจอก่อผมไม่เอาอะ อุ้ย <laughs> ไปโว้ยไปโว้ย แรงแรงเว้ย แรงแรงเว้ย ตืมเข้าไป ตืมเข้าไป เฟกับสายานี่ตีกี่ช่องวะเนี่ย8 ช่องก็คือไม่เดินเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าแพ้บอร์ดนี้กูขอร้องโอเคเวก้าตายเฮ้ยเฮ้ย เสียวอยู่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 ใครแตก8ใครไม่รู้แตก8เวโก้เวโก้อยู่ไหนเวโก้เวโก้ไม่มีเราหยิบไอ้นี่ได้เทคกี้เพราะเราไม่มีเทคกี้ให้เวโก้เทคกี้ได้ครับขอบคุณครับ ถ้าหยิบเทคกี้ผมเอา IE ออกปะ IE ออกให้เวโก้เงี้ยหรออยากคือเทคกี้ดีสุดมันก็แอนนี่อ่ะหรือไม่ก็ถ้าไม่สนใจก็เทคกี้แปะคนอื่นก็ได้เทคกี้แปะคนอื่นก็ได้ช่างแม่งแปะนี่ก็ได้ แล้วก็ roll เพื่อ ว้าว ไอ้นี่ไม่เล่นดิ roll เพื่อ อัพ damage amp นะครับ อ้าวไอ้เหี้ยกูอัพได้ไม่ได้อะไรเงี้ยอัพไม่ได้แล้วปะ โอเคได้ damage amp พอดี แน่นๆครับผมพูดตรงนี้ว่า แน่นๆแน่นๆ <laughs> ไป นี่เรามาทางใหม่เลยนะเราคือ Cypher ทางใหม่เลยนะครับ เราเคยเล่นอะไร Cypher เฮ้ยมันบามสามอ่ะ มันบามสามอะน้อง โอเคเวนตายเวนตายสวยพอดีผมมี fishbone ที่สามารถสุ่มไปโดนข้างหลังคุณได้นะครับโทษทีนะครับคู่หู damage นี้คือตึงๆนะครับ ตึงมาก อันนี้ต้องมี20 บาทจริงๆเรา roll รัวๆโดย roll รัวๆโดยห้ามซื้อป่ะก็20 บาทแล้วเก็บตังค์2 รอบเอ๊ะ ใช่ผม roll รัวๆโดยไม่ซื้อเลยนะ ไม่แบบไม่สนใจเลยเลยอะซื้อไปมันเพราะถ้าซื้อปุ๊บผม โอเคผมจะไม่ได้ต้นไม้มีใครทำได้3 ดาวไหมครับ4 บาทอ่ะเดี๋ยวช่วยนะไอเดนเฟชนเราไม่ได้อยู่แล้วอันนี้คาซายาเซนิจามันของมันน่ากลัวอย่างวะพอเพิ่งรับมา500ขอแค่ซายาสะอาดเฮ้ยเยี่ยมเจอ Cypher ชนะ Cypher ชนะได้507เรา Cypher แพ้ได้449เราห่างกันนิดเดียวนะเพื่อน เซตนินจามีไททันแสงไออีแสงแต่อะไร ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่ง ตัดไม่ได้เก่งน้องเอาความเก่งให้ได้เท่าครึ่งกูก่อน พูดแค่นี้ถอดเวโก้เอาของซับได้ไหม ถอดเวโก้คืออะไรวะยูมิมันต้องยืนกลางไงผมว่ายืนงั้นแหละจะให้เวโก้ได้รับถ้วยอย่างเงี้ยเหรอ position เนี้ยมันดีแล้ว เวโก้มี heal แล้วใช่ปะเฮ้ยผมชอบเวโก้อันนี้ถ้าเวโก้ไม่ตายก็ไม่มีใครตายครับ <laughs> เวโก้ไม่ตายก็ไม่มีใครตายอยากขึ้น10อ่ะขึ้น10หรือว่าเรา roll ต่อวะ ผมว่าเราต้อง roll เพิ่ม damage amp ไปอีกเว้ย โอเคเนี่ยยูมิมันต้องยืนตรงกลางแล้วผมอยากให้คนที่ได้ Quicksilver คือ2ตัวนี้ไงถ้ายูมิยืนกลางปุ๊บ อาเฟต้องขยับอีกไงไม่เอาอ่ะอันนี้แหละ ตราบใดที่ position ชนะอย่ามายุ่งกับกูคนดูนั่งเงียบๆนั่งเงียบๆแล้วดูกูเฟก เฮ้ยกอดแปลกๆนะน้องคนเนี้ย แต่พี่ฆ่าน้องเลยเลยปะพี่ฆ่าน้องเพื่อที่กอดน้องจะได้ไม่แปลก ได้ปะน้องตายไปเลยได้ปะ น้องตายไปเลย top 3ไอ้สัตว์น้องตายไปเลยกดน้องจะได้ไม่แปลกกับพี่ แม่งมีแต่ซันไฟของแม่งเต็มหมดแล้ว เผาช่วยกันเผาเผากันเข้าไปเหลืออะไรครับเหลือซิกเหลือเวก้าซิกแล้วก็เหลือ เว เหลือแต่ละอย่างว้าวเหลือแต่ละอย่างยอดจังเลยเกมสนุกจังทีซันไฟพี่เยอะจัง มันได้มาจาก Golden Ox อ่ะอันนี้เวนเซนนานะเวนเซนนาที่ผมชอบแพ้แม่งไม่รู้ทำไม ก็ซาย่าฉลาดฉลาดสุ่มโดนหลังบ่อยๆอ่ะซาย่ากับอาเฟอ่ะ อาเฟก็โดนข้างหลังได้นี่หว่ามัน8ช่องนะ โดนข้างหลังหน่อยดิโดนข้างหลังหน่อย โอเคข้างหลังข้างหลังอีกตัวนึงสวย สวยฟิตโบน หย่อเล่นให้มันเป็นหน่อยฟิตโบนมันเป็นหน่อยน้องอาเฟมันตีถึงริมสุดมันปะมาถึง เอดอฟไน68 บาทเดี๋ยวรอบหน้าขึ้นเวลลงแซกนะครับ รอบหน้าผมเจอเวก้าผมยืนยังไงก็ได้นะเพราะยังไง ก็เน้น RNG จากฟิตโบนอะเรา RNG จากฟิตโบนอะไอ้นี่ไม่ใส่ปะหมายถึงว่าดาบ ตีดาบทิ้งนี่กัน อ่ะได้ไททัน ไป แล้วเวโก้บิวนี้ยังถึก <laughs> เฮ้ยเวโก้ตายไปแล้ว เดี๋ยวนะยืนไว้ลูกยืนไว้ลูก ยืนไว้ลูก ยืนไว้ลูกสุ่มตัวข้างหลังหน่อยลูกเฮ้ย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  นามาแฮด disconnected ครับนามาแฮด disconnected Nerf มาครับ ว้าว nerf มาครับ nerf มาแบบว่าเฮ้ยแต่เราได้คลิปนะนี้ เมื่อคุณเป็น เมื่อผมเป็นดีกว่าเมื่อผมเป็น Admin Cypher บวก Golden Ox เชี่ยโคตรมัน <laughs> combo นี้มาได้ไงรู้แต่โคตรมัน combo นี้มันมากครับจริงๆผมแต้มเกือบจะถึง450นะแม่งไม่ถึงแม่งห้อยติ่งเป็น400เท่าไหร่นะเมื่อกี้เราถึงแค่410อ่ะผมไม่ถึง450เราได้รางวัล Fishbone 2อันตีทิ้งอีก2อันเอ้ยตีทิ้ง4อัน แล้วผมก็เลยเอา Fishbone ไปแปะอเฟ Fishbone ไปแปะ ซาย่าแล้วก็พยายามลำไป Golden Ox แถม เวฟมอนด่าน37เกมให้ตะหลิวมาอันนึงผมก็เลยแปลง Golden Ox บวก1แล้วก็ไหลไป Golden Ox 6ไอ้พวก Cypher ที่เหลืออยู่ไหนนะอุ้ย Cypher ไปไหนอันเนี้ยเหมือนจะพยายามเซรีนะหาเซรีไม่เจออันนี้ก็ Cypher เซรีที่มีในเว็บผมก็ Cypher นะแต่ผมไปไหนเหมือนกันไม่รู้นะโทษทีนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมก็ Cypher แต่ผมเลี้ยวไปไหนไม่รู้โทษทีนะพอดีแบบคนอยู่หลังพวงมาลัยมันแบบ อย่างเงี้ย วุ่นอย่างเงี้ย รถมัน drift แรงๆมันนะเด้ไอ้บอร์ดเวก้าที่ผมสู้ไม่ได้เพราะว่าแท้งเรามีตัวเดียวป่ะจริงๆแท้งผมก็2ตัวนี่ว่ะของเต็ม2ตัว โดนเวก้า burst ตายสัสไอ้2ตัวนี้มัน burst ช้าเซนนากับเวนอะเวก้ามันขี้โกงเพราะว่ามัน3ดาวมันเป็น true damage อะถ้าใครดาวต่ำกว่ามันนะเนี่ยโชกาผมดาวต่ำกว่าริวน่าดาวต่ำกว่าแม่งโดน true damage อัดโป๊ะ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 นี่มี Dragon อ๋อ Dragon Claw ก็ไม่ช่วยนะว่ะเพราะมัน true damage สัตว์ลืม เราจะเอาอะไรมากครับกับตัวละคร2บาทที่มี true damage อย่างเวก้าเราจะเอาอะไรมากกับตัวละคร2บาทที่ชื่อว่าเวนที่มี true damage ครับ ไม่รู้ใครชนะนะอันนี้แต่ผมชนะเวนมาโดยตลอดนะในขณะที่เวนแม่งมี3ดาว4ตัวผมยังชนะไอ้เชี่ยเวก้าผมไม่ชนะ น่าจะดวง Fishbone อย่างเดียวเลยถ้าเกิด Fishbone แม่งดวงอัดเวก้ารัวๆแป๊บเดียวเวก้าตายดวงแม่งดวง diff เหี้ย Fishbone diff แต่สนุกดิ Cypher marksman ครับแหกโค้งครับ <laughs> แหกไปนอกโลกครับไอ้เวน3ดาวเยอะผมให้อภัยได้เวก้าตอนมัน3ดาวตัวเดียวเกือบชนะมาได้จะหลุด <laughs> ไอ้เวก้า3ดาวตัวเดียวพวกหานี่แม่ง3ดาวอย่างเยอะ4ตัว4ตัวนี่เราลุ้นกับแม่งแบบลุ้นเกือบแพ้ใช่ป่ะไอ้เวก้าคงขยายครับพี่ต้องทำโชกา3ชนะเวก้าครับ5 5 5 5 5 5 5 5 5โอเคอ่านให้แล้วนะครับมาแน่ครับในกลุ่มเงี้ยผม Cypher ตามเว็บทำไมแพ้ Cypher ที่ไม่เห็นในเว็บเลยครับงื้อเกมไม่ดีอะไรไอเบอร์รี่อะไรอะ ไอเกมนี้โคตรมันเลยว่ะไอเทมผมกี่ชิ้นวะไอนี่เท่าไหร่อ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 ชิ้น 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21กูมีไอเทม21 ชิ้น ไอเทมห่างกัน8ชิ้นน่ะทำไม Riot มัน balance เกมเก่งจังเลยวะ อันนี้ชมนะครับ ทำไม balance เกมอย่างเก่ง ไอเทมห่างกัน8ชิ้น เมื่อกี้ดีสุดอาจจะต้องเอาเวโก้ไปล้วงไอเวก้านะ เพราะว่าเวโก้ผมอยู่ขวาตลอดเลย มันชนะตลอดอะผมเลยไม่ได้ position เลยเลยเว้ยเพราะอย่างที่อธิบายไปตั้งแต่แรกอะผมไม่อยากให้ เอ้ยผมอยากมีดูดเลือดอเฟกับดูดเลือดซาย่าเวลาเราเจอไอเซตนินจาเราจะตายถ้าเกิดเราไม่มีดูดเลือด ก็เลยเอาไอ้ไนท์วอลจากยูมิมาให้ แล้วก็ไม่ให้มาโดน CC ให้มัน skill ไปเรื่อยๆๆๆส่วนเวโก้ผมมีไม่โดน CC อยู่แล้วจาก Quicksilver ตามนี้ครับ GG เกมดีแห่งปีนิ้วไหนครับ นี่ไง very good.
Yeah, alright. 迷える俺たちのヒーロー。まとまれない希望。